สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับผม แบบจำลองคอนโด สอง ชั้น พร้อมระบบแจ้งเตือนอัคคีภัย โดยใช้เซ็นเซอร์ เอ็ม คิว ห้า ตรวจจับควัน และเซ็นเซอร์ ดี เอส หนึ่ง แปด บี สอง ศูนย์ ในการตรวจจับอุณหภูมิ พร้อมระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี ในการ tag คนเข้าไปยังตัวแบบจำลองตึกนะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับเราได้ใช้ในส่วนของตัว Microcontroller ทั้งหมด สอง บอร์ดด้วยกันนะครับสำหรับบอร์ดแรกครับ Arduino Uno ครับที่ทำหน้าที่เป็นตัวควบคุมหลักครับ จะทำการ interface กับตัวเซนเซอร์ เอ็ม คิว ห้า นะครับ ซึ่งตัวแบบจำลองคอนโดของเรานะครับ ก็จะมีทั้งหมด สอง ชั้นด้วยกันนะครับ โดยชั้นแรกก็จะมี อาร์ ซี ห้าสองสอง นะครับ ไว้สำหรับในการให้ผู้ใช้งานนั้นนำบัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี ทั้งที่ถูกลงทะเบียนแล้วกับที่ยังไม่ถูกลงลงทะเบียนเข้ามา tag สามารถที่จะเข้าตึกได้นั่นเองนะครับ กับส่วนที่ สอง ก็จะเป็น เอ็ม คิว ห้า ในการตรวจจับควันนะครับ ถ้าเกิดปริมาณควันนั้น หรือแก๊ส แอล พี จี ก็ได้นะครับ มากกว่าค่าที่เราเซตไว้ในที่คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ก็จะทำให้เกิดเสียงแจ้งเตือนเป็นเสียงบีบโดยใช้นะครับตัว buzzer นะครับที่อยู่ทางด้านหลังของตัวแบบจำลองของเรานั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่า นะครับค่าอุณหภูมิของตัว ดี เอส แปด บี สอง ศูนย์ นั้นสูงเช่นกันนะครับ ในที่นี้ครับเราได้ทำการตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ องศาเซลเซียสครับ ก็จะทำให้เกิดเสียงบีบแจ้งเตือนด้วยนั่นเองครับ ซึ่งการแจ้งเตือนทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เราก็จะทำการบันทึกออกมาเป็น log ครับ log เราสามารถที่จะทำการบันทึกออกมาเป็น Google Sheet Application ได้ ซึ่งก็จะเป็น Data Log ทำให้ผู้ใช้งานนั้นนะสามารถที่จะย้อนกลับเข้าไปดูเมื่อไหร่ก็ได้นั่นเองครับ เนื่องจากว่าตัวแอปพลิเคชัน Google Sheet นั้นนะครับ จะเป็นแอปที่ฟรีครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ฉะนั้นจึงนะครับเหมาะเอาไว้สำหรับในการใช้สำหรับในการเก็บข้อมูล log ที่นะครับไม่มีความสลับซับซ้อนมาก แต่สามารถที่จะทำการย้อนดูเมื่อไหร่ก็ได้นั่นเองครับ และในส่วนของตัว ซี พี ยู ตัวที่ สอง ก็จะเป็นนะครับ อี เอส พี แปดสองหกหก Wi-Fi Module ตัวนี้นะครับ ก็จะทำหน้าที่ในการรับคำสั่งจากตัว Arduino Uno อีกทีหนึ่งครับ เพื่อทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชัน Blynk ครับ ซึ่งตัวแอปพลิเคชัน Blynk นี้นะฮะเราก็สามารถที่จะทำการตั้งเวลาในการเปิดปิดไฟในแต่ละชั้น ซึ่งในที่นี้ครับเราจะแทนด้วยในส่วนของตัวหลอด แอล อี ดี ทั้งหมด สี่ ดวงด้วยกันนะก็จะแบ่งเป็น สอง ดวงแรกก็เป็นชั้นหนึ่งนะสองดวง สอง นะครับก็จะเป็นชั้นที่ สอง ครับ สามารถที่จะทำการกดเปิดปิด manual ผ่านสวิตช์ที่อยู่ทางด้านของในแต่ละชั้นได้นั่นเองครับ ซึ่งตัวแบบจำลองตัวนี้ก็จะทำจากพลาสติกอะคริลิกอย่างดีนะครับหนาอยู่ที่ประมาณ ห้ามิลลิเมตรเพื่อความคงทนต่อการใช้งานติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเซนเซอร์ เอ็ม คิว ห้า ดี เอส หนึ่ง แปด บี สอง ศูนย์ ในแต่ละชั้น อาร์ ซี ห้า สอง สอง อาร์ เอฟ ไอ ดี และก็จะเป็นในส่วนของตัววงจร อาร์ ที ซี Real Time Clock ดี เอส หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด เพื่อทำหน้าที่เป็นการกำหนดฐานเวลาให้กับตัวระบบนั่นเองครับ และสุดท้ายครับเราก็จะมีในส่วนของตัวหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาดใหญ่ เป็นนะครับ ยี่สิบคูณสี่บรรทัดแบบ I square C แอล ซี ดี ครับ เพื่อนะครับประหยัดพอร์ตในการใช้งานและสามารถที่จะทำการนะฮะแสดงผลการทำงานไม่ว่าจะเป็น ค่าที่อ่านได้จากตัวเซนเซอร์ ดี เอ เอ็น แปด บี สองศูนย์ ทั้ง สอง ชั้น รวมถึง เอ็ม คิว ห้า นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์แก๊สออกมา ค่าเวลาและค่า อาร์ เอฟ ไอ ดี tag ที่ผู้ใช้งานนำมา tag นั่นเองครับ และสำหรับการใช้งานครับ ก็ไม่มียุ่งยากครับ ในที่นี้ครับ เราจะทำการเซตในส่วนของตัว เอส เอส ไอ ดี และ Password ให้ตรงกับตัว Wi-Fi router ที่เราทำการเชื่อมต่อก่อนนะครับ เพื่อไว้สำหรับในการส่งข้อมูลไปยังตัวแอปพลิเคชัน Google Sheet ได้ และในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Blynk ได้นั่นเองครับ และสำหรับแหล่งจ่ายไฟของเรานะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของตัว ยู เอส บี นะครับ เสียบเข้าสู่ ยู เอส บี Micro C ของตัว Arduino Uno ได้เลยครับ และจ้ำเข้าสู่นะครับ power bank หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟน ยู เอส บี ก็ได้ แต่ในที่นี้ครับผมจะทำการเสียบ ยู เอส บี กับคอมพิวเตอร์เพื่อนำไฟเลี้ยงจากพอร์ต ยู เอส บี มาเลี้ยงในส่วนของตัวระบบของเรานั่นเองครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เราก็ทำการเสียบเข้าสู่แจ็ค ยู เอส บี นะครับอ่า เมื่อเสียบเข้าสู่ตัวระบบเรียบร้อยครับ สิ่งแรกที่เราได้ยินก็คือเสียงบีบครับ เสียงบีบตรงนี้ก็จะเป็นการ test ระบบว่าตอนนี้นะครับ ระบบการสัญญาณแจ้งเตือนเนี่ยมันสามารถที่จะใช้งานได้ เราก็สามารถที่จะทำการกดปุ่ม reset ตรงนี้ เพื่อเป็นการนะครับปิดนะฮะในส่วนของตัวสัญญาณแจ้งเตือนไปก่อนได้นั่นเองครับ และสำหรับนะฮะหน้าจอ แอล ซี ดี ของเราครับ ก็จะมาดูกันนะครับบรรทัดแรกครับ ก็จะเป็นส่วนของตัว อาร์ ดี ซี Real Time Clock ครับ ที่จะทำหน้าที่ในการแสดงค่าเวลาปัจจุบันครับ ที่ หนึ่ง ก็คือค่าของตัว ดี เอ หนึ่ง แปด บี สองศูนย์ Temperature ของชั้นที่ หนึ่ง นะครับ อย่างเช่นตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดจุดสาม องศา ส่วนที่ สอง ก็จะเป็นของชั้นที่ สอง ก็คือตัวนี้นะครับนะฮะก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดจุดหก องศาก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะฮะ ส่วน เอส หนึ่ง ก็คือ Smoke ครับ ก็จะเป็น Smoke ของชั้นที่ หนึ่ง นะครับ ก็คือปริมาณควันนะครับ ส่วนชั้นที่ สอง นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว เอส สอง ครับ ก็จะเป็น Smoke ของชั้นที่ สอง ก็คือตัวนี้นั่นเองครับ ส่วนบรรทัดสุดท้ายตรงนี้เป็น tag ครับ ก็คือเป็นรหัสบัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี นะครับที่อยู่ภายในบัตรครับ ถ้าเกิดว่าเรา tag เข้ามาแล้วตัวหน้าจอ แอล ซี ดี ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นรหัสบัตรที่อยู่ภายในบัตร และถ้าเกิดรหัสบัตรตรงนี้นะครับ ไม่ได้ลงทะเบียนไว้ในฐานข้อมูลที่อยู่ภายในตัว Arduino Uno แล้ว ก็จะทำให้เกิดแสงแจ้งเตือนพร้อม alert ผ่านนะครับ Google Sheet Logger Data ของเรานะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นบัตรที่ผ่านหลังการลงทะเบียนก็คือมีฐานข้อมูลอยู่แล้วเนี่ย ก็จะไม่เกิดการแจ้งเตือนนะฮะ แต่ว่าก็จะทำการส่งข้อมูลไปยังตัว Google Sheet เช่นเดิมเพื่อทำให้ในการบันทึกเป็น log ต่อไปนั่นเองครับ เป็น Data log ต่อไปนั่นเองครับ และเมื่อพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ test นะครับ โดยการใช้บัตรที่ถูกลงทะเบียนไว้แล้วก็คือบัตรสีขาวตัวนี้นะครับ เป็นการ tag เข้าไปก่อน ส่วนพวงกุญแจที่เป็น อาร์ เอฟ ไอ ดี สีน้ำเงินตัวนี้เป็นบัตรที่นะครับยังไม่ถูกบันทึกไว้ในตัวฐานข้อมูลนั่นเองครับ เดี๋ยวลองนำส่วนของตัวคอมพิวเตอร์นะครับ เข้ามาใกล้ๆแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อให้เห็นได้อย่างชัดเจนครับ ครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับ เราจะลองนำในส่วนของตัวบัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี สีขาวที่ผ่านการลงทะเบียนไปแล้วนะครับ tag ตรงในส่วนของตัว อาร์ ซี ห้าสองสอง ก่อนนะครับ จากเดิมนะครับ เดี๋ยวดูที่ Google Sheet นิดนึงนะฮะ จากเดิมครับ Alert Alog เมื่อกี้เราเปิดเครื่องครั้งแรกครับ ก็จะมีแท็กของตัว Begin เริ่มต้นนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งให้ผู้ใช้งานรับรู้ว่า ตอนนี้เริ่มต้นระบบแล้วก็จะบันทึกเดือนนะฮะวันปีชั่วโมงกับนาทีเอาไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าตอนนี้นะบันทึกณเวลาที่เท่าไหร่นั่นเอง ส่วนบรรทัดที่ สอง ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Heat Alert Log ขึ้นมานะครับเมื่อกี้เพราะว่าเราเสียบหรือว่าจ่ายไฟให้กับตัวโปรเจกต์ของเราครั้งแรกเนี่ยก็จะเกิดเสียงแจ้งเตือนขึ้นมา ซึ่ง Heat ตรงนี้ก็จะเกินไว้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าจุดศูนย์ องศาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยเวลา ตรงส่วนนี้เราได้ทำการตั้งในโปรแกรมเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าตอนนี้เนี่ยนะครับสัญญาณเสียงบีบเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ ฉะนั้นครับเราลองนำบัตรที่ผ่านการลงทะเบียนไว้แล้วแท็กลงไปในตัว อาร์ เอฟ ไอ ดี ก่อนนะครับ สังเกตที่หน้าจอนะครับ มันอาจจะมองเห็นได้ไม่ชัดนะฮะแต่ว่าที่ตัว Google Log นี้เดี๋ยวมันจะเห็นนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ ก็จะ ปรากฏ อ่าแท็กบัตรตรงนี้นะครับ เรียบร้อยปุ๊บ เมื่อเรานำบัตรออกนะครับอ่าเราไปดูที่ Google Sheet อีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ มันก็จะมีแท็กเข้ามาก็คือ tag access นะครับ ตามด้วยรหัสบัตร และเวลานาทีชั่วโมงวินาที ส่วน field แรกของตัวฐานข้อมูล Data Sheet Google Sheet ของเราเนี่ย ก็จะเป็นเดือนวันปีชั่วโมงนาทีนะครับ แล้วก็ช่วงเวลากลางวันหรือกลางคืนนั่นเองครับ ก็จะเห็นว่าบัตรอันแรกเนี่ยที่เราได้ทำการลงทะเบียนไว้แท็กไปในตัว อาร์ เอฟ ไอ ดี แล้วเครื่องสามารถอ่านได้ ขึ้นรหัสบัตรนะครับ ตรงตัว แอล ซี ดี เรียบร้อย และบันทึกลงในตัว Google Sheet Application เรียบร้อยเป็น Tag Access นั่นเองนะครับ ส่วนอันที่ สอง ครับ อันนี้บัตรที่ไม่ผ่านการลงทะเบียนครับ เดี๋ยวลองดูครับ อ่านะครับ อ่านะครับ ก็จะขึ้นรหัสบัตรที่หน้าจอ แอล ซี ดี ของเรานะครับ และ ที่ตัว Google Sheet ครับ Tag Deny เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือจะเป็นแท็กที่ไม่ผ่านการลงทะเบียนตามด้วยช่วงเวลานะครับ แล้วก็ วันอ่าเดือนวันปีนั่นเองครับ และเกิดเสียงแจ้งเตือนออกมานั่นเองครับ ก็กด อ่านะครับ การแท็กรหัสบัตรนี้นะครับ ก็จะมีค่า n อยู่นะครับ ก็คือจำนวนครั้งที่แท็กไว้นะครับ ก็คือ n หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย ก็คือสแกนทั้งหมด สี่ ครั้ง และ ของตัวแท็ก deny ตรงนี้สแกนทั้งหมด หนึ่ง ครั้ง เดี๋ยวรอดูอีกทีครับ ให้เห็นหน้าจอชัดๆนะครับ อ่า นี่คือหน้าจอนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ขึ้นแท็ก แท็ก deny นะครับ อ่า นั่นก็มาแล้วครับ แท็ก deny อันนี้อันที่สองแล้วนะครับ เอ็น สอง อ่า นะครับ เกิดเสียงแจ้งเตือนขึ้นมา แล้วก็กดปุ่ม เพื่อทำการรีเซ็ตได้นั่นเองครับ เพื่อเป็นการปิดเสียงนั่นเองครับ ตรงส่วนนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราแท็กตัว อาร์ เอฟ ไอ ดี ไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อ ทำหน้าที่ในการขึ้นตึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเข้าตึกแล้วเช็คนั่นเองครับ เราลองใช้แก๊สที่อยู่ภายในไฟแช็กที่นี้เป็นแก๊สเหลวนะครับ ก็คือฉีดเข้าไปที่ตัวหัวเซ็นเซอร์โดยที่ไม่จำเป็นต้องจุดไฟนะครับ และสำหรับนะครับตัวแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ผมให้ลืมดูนะครับ แล้วก็คลิก Play ก่อนก็ได้ ส่วนของตัวแอป Blynk ตัวนี้นะครับ เอาไว้ทำหน้าที่ในการควบคุมไฟพร้อมนะครับ การตั้งเวลานะครับ สักครู่ครับ ลองเป่าแก๊สที่ตัวหัว เอ็ม คิว หนึ่ง ก่อนนะครับ อ่ะ เอ็ม คิว ห้า ชั้นที่หนึ่งก่อนนะครับ ดูที่ตัวหน้าจอนะครับ มาแล้วครับ ปริแก๊สมันน่าจะหมดนะครับ มันได้ประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ สักครู่ครับ ดูชั้นที่สองดูครับ อ่า นะครับ อันนี้นะครับ เมื่อกี้มันเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว แต่อันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ อ่า ลองดูครับ อันที่หนึ่งนี้น่าจะเป็นเซ็นเซอร์ควันจริงๆนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นเป็นเซ็นเซอร์แก๊สมันจะอยู่อันที่สองนะครับ ก็คือคล้ายๆกัน อ่า เห็นไหมครับ Smoke Detect นะครับ เอส สอง ตัวนี้นะครับ ก็จะเกิดการแจ้งเตือนที่แอปพลิเคชัน Blynk ด้วยก็คือ Smart อ่า Alert Detect ก็คือแก๊สตรงนี้นะครับ ก็กดตกลงไปและปิดในส่วนของตัวสัญญาณแจ้งเตือน อ่า และล็อก อ่า เห็นไหมครับ เมื่อกี้ชั้นที่หนึ่งมาแล้ว Smoke หนึ่งนะครับ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือเกิน เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน Smoke อันที่หนึ่ง อ่า อันนี้คือเกิน เกินไปแล้วนะครับ ก็คือเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเกิด Data Log ที่ภายในตัว Google Sheet ก็คือจะบันทึกลง Google Sheet เรียบร้อยนะครับ และจะเกิดการแจ้งเตือนบนแอปพลิเคชัน Blynk ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแท็ก อาร์ เอฟ ไอ ดี ที่ไม่ได้ผ่านการลงทะเบียนนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เกิดการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ test ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์อันที่ อ่า เอ็ม คิว ห้า ก็คือเซ็นเซอร์แจ้งเตือนควันนั่นเองครับ ส่วนอันที่สองครับ เราลองใช้นะฮะในส่วนของตัว temperature ดู ในนี้เราตั้งไว้ที่ประมาณ แปดสิบ องศานะครับ สักครู่ครับ ผมลองใช้ไฟลนดูนะครับ ตรงส่วนนี้ ก็คือจุดนี้นะครับ หกสิบเอ็ด ถ้าอุณหภูมิพุ่งสูงนะครับ ลองดูครับ อ่า alert heat อ่า เมื่อกี้นะครับ ที หนึ่ง หนึ่งร้อยนะครับ เกิดการแจ้งเตือนที่แอปพลิเคชัน Blynk นะครับ และเกิดเสียงแจ้งเตือน อันนี้ผมปิดไปก่อนนะฮะ และก็จะเกิดนะครับ นี่ heat ครับ แปดสิบสี่จุดสี่ องศา เวลานะครับ สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ นี่ก็ตามวัน อ่ะ เดือน ปี วันนะครับ ก็คือตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือจะทำการส่งข้อมูล Data Log ไปเก็บไว้ที่แอปพลิเคชัน Google Sheet นั่นเองครับ เมื่อเกิดอีเวนต์ต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนค่าความร้อนชั้นที่หนึ่งนะครับ อ่า ลองชั้นที่สองดูนะครับ ลองดูทำที่ชั้นที่สองนะครับ ใช้ไฟลนมันจะเร็วกว่านะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ที สอง ครับ ดูที่ ที สอง นะฮะ อ่า มาแล้วครับ Alert Detect นะครับ อ่า มาแล้วครับ Heat สอง อ่า เมื่อกี้ Heat หนึ่งครับ อันนี้ Heat สอง แปดสิบสามจุดหนึ่ง องศา เกินกว่าค่าที่เราเซตไว้คือ แปดสิบ องศา เกิดการแจ้งเตือนขึ้นนะครับ อ่า ปิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนะครับ การแจ้งเตือนผ่านอีเวนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่าอุณหภูมิเกินนะครับ เกิด smoke หรือควันขึ้นมาในที่นี้เราใช้แก๊สที่อยู่อยู่ในไฟแช็กเนี่ยนะครับ บีบเข้าไปนะครับ ซึ่งตัว เอ็ม คิว ห้า มันก็สามารถตรวจจับแก๊สก็ได้หรือว่าควันก็ได้นั่นเองนะครับ และส่วนของการควบคุมหลอดไฟทั้งหมด สี่ ดวง ดวงละ สอง ชั้นนะครับ เราสามารถควบคุมได้โดยการกดสวิตช์ก็ได้ครับ อ่า กดครั้งที่หนึ่งครับ อ่า อ่า เปิดหมดเลย ทีนี้การเปิดหลอดไฟเนี่ยในขณะที่หลอดไฟทำงานครับ ตัวแอปพลิเคชัน Blink ก็สามารถนะฮะที่จะทำการจับเวลาได้นะครับ ถ้าเกิดดวงไหนเปิดอยู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็จะเป็น Widget แอล ซี ดี ของตัวแอปพลิเคชัน Blink ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะนับขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะปิด อ่า ดวงที่สี่ครับ เห็นไหมครับ ดวงที่สองครับ อันนี้สามนะครับ ดวงที่สองครับ อ่า นี่ประมาณนี้ หรือจะทำการควบคุมผ่านแอปก็ได้นะครับ ก็คือได้ทั้ง manual บนบอร์ดนะครับ บนสวิตช์บนบนตัวแบบจำลอง หรือจะเปิดผ่าน Application Blink ตรงส่วนนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลย สามารถควบคุมได้ผ่านทั้ง Application Blink หรือ กดสวิตช์เปิดปิดนะฮะ อย่างนี้ก็ได้ พร้อมกับการนับเวลาการใช้งานของตัวหลอดไฟนั่นเองครับ และนอกจากนั้นครับยังสามารถที่จะทำการตั้งเวลานะครับในการเปิดปิดหลอดไฟได้ด้วยโดยใช้ time span นะครับของตัว Application Blink นะครับ ก็คือตัวนี้ตามด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ นี้เลยนะครับ ส่วน ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าเวลาในนาฬิกาของตัวแอปพลิเคชันของเราหรือในมือถือของเรานะครับ อ่าลองอันนี้ผมปิดหมดแล้วนะครับ อ่าลองอันที่หนึ่งครับ ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบหก ผมจะตั้งนาฬิกาให้มันทำงานอยู่ที่ประมาณ สิบห้านาฬิกา ห้าสิบแปด แล้วกันครับ โอเคครับ อันนี้เวลาเปิดนะครับ เวลาปิดครับ สิบห้านาฬิกาก็ได้ครับหรือตั้งให้มันนานกว่านั้นก็ได้แล้วแต่นะครับ นี่ผมต้องการมันเห็นได้อย่างชัดเจน ห้าสิบเก้าครับ อ่า โอเค time setting เรียบร้อยนะครับ เป็น time span นะครับ ก็คือ สิบห้า เปิดที่ สิบห้านาฬิกาห้าสิบแปด ปิดที่ สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้า อ่า เรียบร้อยครับ อันนี้รอ หรือดวงที่สองก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลามันอาจจะกระชั้นชิดมากนะครับ เป็น สิบห้านาฬิกา ห้าสิบเก้า ก็ได้นะครับ หรือเปิดอีกทีนึง อ่ะ ปิดอีกทีนึงก็คือ สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาทีก็ได้นะครับ เอ้ย สิบห้านาฬิกาต้องเป็น สิบหก นะฮะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ดวงที่สองนะครับ เรียบร้อยครับ นั้นเราลองตั้งสองค่าดูครับ ก็คือเปิดของดวงที่หนึ่งคือ สิบห้านาฬิกาห้าสิบแปด ถึง สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้า กับดวงที่สองเริ่มเปิดที่ สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้า เป็นอีกสี่ปิดอีกทีนึงก็คือ สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาทีนั่นเองอ่ะเปิดแล้วครับเรียบร้อยตรงนี้นะครับดวงที่หนึ่งตามที่เราตั้งอันนี้คือ สิบห้านาฬิกาห้าสิบแปด อันนี้ก็จะเป็นตามเวลาบนโทรศัพท์แอปของเรานะครับ ที่เราลง ตั้งเวลาเอาไว้นั่นเองครับ และค่าเวลาก็จะนับขึ้นเรื่อยๆ เวลาระยะเวลาในการใช้หลอด แอล อี ดี หรือว่าหลอดไฟในแต่ละ ดวงนั่นเองนะฮะ ดวงที่หนึ่งติดเรียบร้อยครับ ตามเวลานะครับตรงนี้ ฉะนั้นเนี่ยตัวหลอดไฟเนี่ยก็สามารถควบคุมในการกดสวิตช์ที่หน้าเครื่องก็คือเป็นแบบ manual ก็ได้นะครับ หน้าแบบจำลองก็ได้หรือเปิดผ่านแอปก็ได้โดยการกดปุ่มนะครับ และทำการตั้งเวลาก็ได้เช่นกันนะครับขึ้นอยู่กับนะครับความสะดวกของการใช้งานของนะครับแต่ละคนนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการควบคุมหลอดไฟในแต่ละชั้นโดยการตั้งเวลานะครับเดี๋ยวรอดูครับ จะเปิดอีกทีหนึ่ง สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านะฮะสำหรับดวงที่สองก็คือดวงนี้นะครับนะ อ่ามาแล้วครับดวงที่สอง ดวงแรกดับไปเพราะเราตั้งดับให้ที่ สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้า ดวงที่สองติด สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้า และปิดอีกทีหนึ่งนะครับ สิบหกนาฬิกาหนึ่งนาทีนั่นเองครับรอดูนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็น time span นะครับ สามารถตั้งเวลาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟพัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆนะครับ ถ้าเกิดเราว่าเรามาใส่แทนหลอดไฟเนี่ย มันก็สามารถที่จะทำการควบคุมผ่านเวลาและ นะครับ เปิดปิดสวิตช์ manual นะครับ หน้าแบบจำลองได้หรือผ่านแอปก็ได้เช่นกันครับ พร้อมระบบการบันทึก log นะครับ Data Log การเกิดอีเวนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิเกิน แก๊สเกิน หรือว่าควันเกินนะครับ รวมถึงการ tag บัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี ที่มีรหัสหรือไม่มีรหัสครับ ก็เกิดการนะครับบันทึก log ลงในตัวแอปพลิเคชัน Google Sheet นั่นเองครับ นะครับ ดวงที่สองนี่อาจจะติดนานหน่อยนะสองนาทีนะครับ ถ้าเกิดใช้งานจริงเนี่ยเราสามารถตั้งระยะเวลาให้มันนานกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่านี้ผมต้องการตั้งให้มันใกล้ๆเนี่ยเพื่อได้เห็นความแตกต่างครับในการใช้งานนั่นเอง เพราะว่าถ้าเกิดตั้งระยะเวลานานเกินไปกว่ามันจะติดกว่าจะดับเนี่ยมันใช้เวลาเหมือนกันนะครับ ตรงส่วนนี้ ครับ ในส่วนของตัวหน้าจอครับ ก็จะแสดงค่าในส่วนของค่าอุณหภูมิของ ที หนึ่ง ที สอง ก็คือ อุณหภูมิของ ดี เอส หนึ่งแปด บี สองศูนย์ ชั้นที่หนึ่ง ดี เอส หนึ่งแปด บี สองศูนย์ ชั้นที่สอง และค่าของ S ก็คือ Smoke ชั้นที่หนึ่ง และ Smoke ชั้นที่สอง นั่นเองครับ ก็จะแบ่ง อันนี้ก็จะเป็นชั้นหนึ่ง ชั้นสองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวแบบจำลองนะครับ คอนโด สอง ชั้น แจ้งเตือนอัคคีภัย โดยการใช้ตรวจจับควันและอุณหภูมิพร้อมทั้งระบบแท็กบัตร อาร์ เอฟ ไอ ดี นะครับ ส่งข้อมูลขึ้นระบบคลาวด์ Google Sheet Application เพื่อทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลผ่าน log พร้อมนะครับ ควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน Blynk ได้อีกด้วยนั่นเองครับ ตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์แล้วนะครับ รออีกประมาณหนึ่งนาทีนะฮะ หลอดไฟดวงที่สองถึงจะดับ ส่วนที่สามที่สี่ก็ทำงานคล้ายกันครับ เราก็สามารถเปิดปิด ดวงอื่นได้นะครับ เป็นอิสระต่อกันนะครับ ตรงส่วนนี้ อ่ะ ดับแล้วครับ สิบหกนาฬิกาหนึ่งนาทีนะครับ ดวงที่สองนะครับ ก็ดับไปเรียบร้อย ส่วนดวงอื่นก็สามารถควบคุมผ่าน ทั้งแมนนวลผ่านแอปก็ได้นะครับ แล้วแต่ เราจะสะดวกนะครับ ตรงส่วนนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Google Sheet นะครับ ก็จะบันทึก log event เอาไว้นะครับ เป็น Data Log ให้ผู้ใช้งานสามารถที่จะย้อนกลับมาดูได้ในภายหลังนั่นเองครับ ผ่าน Application Google Sheet ครับ ครับผมผมขอจบการนำเสนอนะครับ แบบจำลองคอนโด สอง ชั้นแจ้งเตือนอัคคีภัยโดยการตรวจจับค่าอุณหภูมิและ ควันผ่าน Arduino นะครับ Uno และ อี เอส พี แปดสองหก Wi-Fi Module พร้อมระบบตรวจจับ อาร์ เอฟ ไอ ดี ของผู้ใช้งานแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ลูกลงมาถึงหลับเลยเหรอ